เฮ้ยชิบหายเอาลงตึก <laughs> มาเดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยนะครับไม่รอไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในเข้าสู่ช่วง Operation นะครับกำลังปฏิบัติการลงจากฮอเรียบร้อยเซิร์ฟนี้มีหมอนะครับผมหมอกระเด็น เอามี3คน ที่เหลือไปไหนไม่ได้กดไอ้นี่หรอแอปเสร็จหรอ ประมาทไม่ได้เนี่ย ลืมใส่เกาะ ไปช่วงแรกช่วงฟาร์มนะครับผมทำไมมันมาแค่นี้วะ อ๋อเซิร์ฟนี้จะมีคน troll อ๋อมันจะมีคนมาเกรียนจำได้ว่ามันจะมีระบบเกรียนด้วยนะครับผมคือเขาเรียกว่าแล้วมันสามารถ PVP ได้นะครับอันนี้มันจะเป็น PVP ผสม PVE ด้วย แต่ก็ไม่ได้แดกผมหรอก โดนเก็บหมดอยากโทรก็จัดมาเลยครับแหมโชคดีจริงๆเซิร์ฟนี้มีคนอยากโทร อยากตายด้วยลูกปืน ก็เชิญมาดิครับพี่น้อง นะ พวกนี้ อยากกินข้าวผ่านธูปพวกนี้ มากินมา ไอ้พวกนี้อยากกินข้าวผ่านธูปเนี่ยเหลือ2คนแล้วเนี่ยมันจะมีพวกเกรียน โอ้เดนเจอร์เชล <laughs> เอามา หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบผมเห็นหมดนะใครเล่นตัวผีผมเห็นหมดนะ ผมเห็นหมดนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ ตายเปล่าวะเมื่อกี้ อ๋อตายตายตาย ตายตายครับ ตายเมื่อกี้ตายตายจริง แม่งจะทำคลิปสอนแบกทีมแต่กลายเป็นว่าแม่งโดนคนเกรียนว่ะ เอามาดิมาดิมาดิไปไหนล่ะไปไหนล่ะ เอาไปไหนล่ะกูเห็นนะ มาดิ ไอ้ไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนล่ะตามล่ะอย่าเนียนอย่าเนียนครับอย่าเนียนครับ ไปไหนล่ะครับ ไปไหน ตาย ตาย <laughs> อะไร ผมเห็นหมดนะ เห็นหมดนะ บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้ มึงว่ามาเอาไงเอาไง <laughs> ไอ้เหี้ยความฮาบังเกิดว่ะ อะไรอะไรอะไร ยังอย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้ ไปซ่อมเครื่องดีกว่าวะไอ้พวกนี้มันจะมาปั่นนะ ตัวไหนวิ่งแปลกๆรู้ผมรู้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้ ผมเห็นหมดอะใครวิ่งแปลกๆอะ <laughs> เอาดิ นี่แหละคือความโกงของสายนี้นะครับ ไอ้เหี้ยแม่งเอาเป็นว่าตัดไอ้เรื่องการสอนแบกแล้วกันอันนี้ <laughs> เป็นคลิปอันนี้กัน แม่งจะโดนเขาแกล้งแต่กลายเป็นว่าเขาโดนแกล้ง <laughs> มองกงมังกี้น้องมาดี ถามว่าได้ตังค์ไหมก็ไม่ได้ตังค์หรอกเมื่อกี้ผมยิงไปแล้วมันไม่ได้ตังค์ ว่ามา อย่าเนียนครับอย่าเนียน อะไรไร้สาระไร้สาระครับไร้สาระครับ แล้วกำลังเสริมก่อน ร้องร้องร้องไอ้เหี้ยร้อง คุมกันหน่อยคุมกันหน่อย ไม่ได้แอมหรอก It's really not that strong จริงๆแล้วเขาแข็งแกร่งเราคือครอบครัว กลับมาเล่นมนุษย์เถอะนะขอร้องกลับมาเล่นมนุษย์เถอะ ผมเห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ เห็น ใครที่เล่นผีอ่ะคิดใหม่ อย่าโทร อะไรมันจะเล่นมุม อะไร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 ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แอมไม่ได้แอมบอกเลยนะครับไม่ได้แอม คือจะเกรียนเขาอะแต่โดนเขาเกรียนกลับอะเอาดิ คอมทูดีได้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 นะ ได้นะ คอมทูดีได้ คุณไม่เคยเจอริมล็อกริมรถลูกซองแล้ว <laughs> ครับ มาดีละดีด็อก มาดิ พอดีนี่มี medic เราเข้ามาด้วย หมอนี่มันคือสายอีกสายหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นี่เดินแปลกๆเนี่ย ผมเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น เฮ้ย Night Walker มาวะ Night Walker นี่ตัวปัญหา I have no idea มานี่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 ไปไหนล่ะ ถ้าแบบมันเพิ่มระบบปุ่มกระโดดได้นะผมโดดยิงไปนานแล้วนะ เนี่ย จะเกรียนเขาแต่แม่ง <laughs> โดนเขาเกรียนกลับไอ้เหี้ย ไม่ต้องทำแล้วคลิปส่งคลิปสอนเอาตัวรอดไอ้การแบกทีมเนี่ย ทำคลิปนี้เลยดีกว่า เหี้ย แอมผมรอ จะมาเกรียนเขาโดนเขาเกรียนกลับยังไงล่ะ วิ่งมาดิ ผมไม่เคยเล่นเป็นผีนะแต่รู้สึกว่าผีน่าจะมี night vision เหมือนกัน ไปจุด B ก่อนมีคนตายนี่ ปัญหาคือไปยังไงวะ มามีใครจะเข้ามาอีกไหม คือมันจะทันไหมเนี่ยมันจะซ่อมเครื่องทันไหมเนี่ย ว่าผมว่าทันว่ะ9 8 7 6 5 4 3ทัน เนี่ยผมเห็นนะ ไปจุด E ต่อ คือเรียกกำลังเสริมไม่ได้หรอกเพราะว่า มันมา เฮ้ยชิบหายเอาลงตึก <laughs> ลงตึก <laughs> มาขอแก้ตัวไม่เอาด่านตึกได้ไหม <laughs> เดี๋ยวด่านตึกชอบล่วงว่ะ มีใครเคยล่วงด่านตึกบ่อยมั่งก็เม้นมาด้วย ด่านตึกนี่หายนะนะ ด่านตึกน่าจะเป็นอาหารมื้อเช้าของมัน ทำอะไร เดี๋ยวใครวิ่งแปลกๆเก็บก่อน เรียบร้อย ผมเล่นมาตั้งนานแม่งตังไม่ถึง500สักทีเลย แต่มาเกรียนเขา แคมป์โพงกัน <laughs> จะจัดหนักจัดเต็มหน่อยกับพวกแคมป์ เดี๋ยววางนี่กันจุ๊บ ใครพิมพ์อะไรผมเห็นหมดอะ ไปโฟกัสเรื่องซ่อมเครื่องก่อนตอนนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว ด่านนี้แหละชอบสุดแล้วเพราะว่ามันไม่มีจุดอะไรตกไงเมื่อกี้ล่วงไงนึกว่า <laughs> เข้ากำแพงแล้วนึกว่าเข้าบ้านแล้วอะไรอย่างงี้ที่ไหนได้แม่งล่วงเรียบร้อยเลย ช่วงแรกช่วงฟาร์ม ด่านตึกถ้าด่านที่เกลียดสุดเลยนะก็ด่านตึกเมื่อกี้เพราะว่ามันมีเหวไงแล้วบวกกับมันแคบอะแคบเกินอะผีมาแบบเป็นล้านเลย นี่มันอยู่ข้างบนเนี่ยเก่งที่ไหนล่ะ เรียบร้อย จะมาเกรียนเขาโดนเขาเกรียนกลับเฉย ไม่ต้องไปล็อกผีอ่ะมาเจอด่านนี้เสร็จแล้ว ข้อเสียเกมนี้ก็คือแม่งปุ่มเยอะเกิน ไม่มีคีย์ลัดอะไรเลย โอ้ยคันขาว่ะเมื่อกี้ จะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะ ฮะจะไปไหนล่ะ มาไหนดิ ไปไหนไปไหน sniper ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำอะไรช่วงนี้นะเพราะว่าผีวิ่งเร็วมะ เว้นแต่คนจะแม่นจริงๆอ่ะอันนี้ไม่ว่าเลยหรอกแต่ถ้าไม่แม่นนี่โอ้โหแม่งเครื่องบอกเลย คุณเครื่องแน่นอน โอ้ เมาส์ไอ้เหี้ยเมาส์มีปัญหาวะ อ๋อจะเรียกกำลังเสริม ยังไม่ได้เปลี่ยนเมาส์เลยนะยังใช้เมาส์ตัวเก่าอยู่เพราะผมซื้อเมาส์ใหม่แล้วล่ะยังไม่ได้เปลี่ยนเมาส์เลย โอ้ย เยี่ยม นี่มันเรียกกำลังเสริมไม่ได้ครับ พยายามอย่าเล่นไก่เล่นกาเด้อ กันหน่อยกันหน่อย เยี่ยม ไป ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่อง สังเกตไม่ยากตัวไหน PVP เนี่ยตายแล้วเรียบร้อย ตัวไหนที่มันแบบตาลูกตามันมีสายเส้นสายอะนั่นแหละนั่นแหละผีแบบ ตัว player นะครับ เนี่ย อะไรอะไร อย่าเพิ่ง Discord เลยตอนนี้ดีวะ ไปซ่อม สายมีดมันก็เกรียนอยู่นะ trying ตอนเมื่อไหร่ตังค์จะถึง500นาทีวะผมก็เริ่มเบื่อแล้วเนี่ย ทำไมมันเหมือน nerf ตังค์วะ ความรู้สึกผมนะเหมือนมัน nerf ตังค์อะคือได้น้อยมากเลย เรียบร้อยแตกหนึ่ง โดนเกียน ขอตังค์แล้วกันนะ ขออนุญาตแล้วกันเพราะว่า เนี่ยมันทำไมเพื่อนเราได้ตังค์เยอะวะ เราได้ตังค์นิดเดียวเอง เอาเบรกดาวมา เพื่อนไปทำอะไรมาถึงได้ตังค์เยอะ เราเล่นแทบตายแม่ง นายวอลเกอร์นาย Walker ตัวว่าตัวว่าผีว่าผีว่า ต้องขโมยตังค์เพื่อนจริงๆนะดิทั้งๆเราไม่อยากทำเลยในพฤติกรรมอย่างเงี้ย แต่มันจำเป็นวะโทษทีเพื่อน จุด E เห็นไหมมันดักมันดัก จุด เยี่ยม จุด C กับจุด E มีปัญหา โดนไป แต่ละคนนี้เกลียดแตกต่างกันไปนะ อ๋อมันยิงไม่โดนเฉย เรียบร้อย มันลงมาโลเหี้ยพอเล่นด่านนี้ปุ๊บสบายเลยเพราะอะไรไม่มีจุดตก แล้วก็ทีมดีด้วยถ้าเล่นทีมกากนี่ผมเล่นไม่ได้นะเพราะว่ามัน PVP มันตึงมาก PVP เกมนี้มันตึงมากนะเอาตรงนะใครที่เคยเล่นตัวเกมเก่ามาก่อนนะ แต่ผม โอ้ย กันหน่อยกันหน่อย เฮ้ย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 ปืนปืนไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ย ปืนแม่งโอ้กูบอกให้ยิงเปลี่ยนปืนมายิงแล้วแม่งยังจะใส่ก่ออีกเนาะมึงก็ชิลดียังเลยเนาะ เปลี่ยนเกาะชิลเลยไอ้เหี้ย เออเอ็กฟิล เอ็กฟิลเหอะเหี้ย ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดอ่ะเพราะว่าทีมแย่เกิน แบกยากแบกยากจริง อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะต่อให้มีนักดาบเหอะมันต้องช่วยกันอะช่วยกันเยอะมากครับก็แอบยากอยู่แหละ แต่ถ้าเกิดนึกสภาพคนมันเล่นเป็นอะ นึกสภาพคนเล่นเป็นอะ แต่นี่มันยังแบบว่า ถือว่าโอเคอยู่นะฝีมือมันเกรียนมันชอบเกรียนโดนเกรียนโดนเกรียนอะไรประมาณเนี้ย โนไดเดมอนแน่ๆอยู่แล้วล่ะ เอา10 รอบพอ ก็ดักอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้หรอก ผมรู้มุกตัวเนี้ย เรียบร้อย มันได้ตังค์บอกว่าผมไม่ได้สังเกตป่ะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คคลิปที่หลังแล้วกัน ไปไหนล่ะ มันจะไปไหนล่ะ แต่ ไอ้พวก PVP ไปไหนวะ เอาตายไปแล้วเหรอ <laughs> สี่ เรียบร้อย success ครับ <laughs> easy <laughs> พอเอาประมาณนี้แล้วกันผมไม่ได้สอนนะคลิปนี้ไม่ได้สอนนะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคทุกท่านกันดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปตายไส้สัตว์ <laughs> อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ